กลายเป็นประเด็นค่ะพี่นัทค่ะนาราเคฟกระเทยเข้ามอบตัวแล้ว
ครับ เคยดูไหม เคยดูคลิปเขาไหม
เคยเห็นบ้างค่ะ
คือจริงๆเนี่ยเหตุเกิดเนี่ยมันมาจากคลิปนี้เลย คลิปที่ชื่อว่า รักประยุทธ์ไหม
อืม
ไม่รักใช่ไหมเหมาขนม
เหมาขนมเลย
รักประยุทธ์ไหมไม่รักใช่ไหมเหมาของ
อ่า จ่ายเงินสด
อย่างนี้เลย
เงินสดอ่า
ทีนี้ในนั้นเนี่ยในคลิปนั้นเนี่ยต้นกำเนิดเลยก็คือว่ามันมีเว็บพนันตอนหลัง
ค่ะ
โปรโมทเว็บพนัน
ใช่ค่ะ
ไอคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับรักประยุทธ์ไม่รักประยุทธ์ไม่เกี่ยว
อืม
ตำรวจเขาดำเนินคดีเกี่ยวกับเว็บพนัน
ก็มีการโฆษโฆษณานะคะชักชวนให้คนดูเนี่ยไปเล่นพนันออนไลน์
อ๋อ โทษยังไงบ้างน้องขวัญ
ก็ทางตำรวจนะคะ ก็คือทางนาราเองเนี่ยก็ได้สารภาพนะคะ ในความผิดลักษณะเชิญชวนโฆษณาโดยตรงแล้วก็ทางอ้อม
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการจัดส่งเรื่องไปยังศาลแล้ว
ครับ
แล้วก็ทางนาราเองเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพผ่านทาง
ครับ
ไอ จี ตัวเองนะคะ ว่าวันนี้มาขึ้นศาลนะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยทางอัยการเนี่ยเขาสั่งฟ้องทั้งหมดเจ็ดกระทงนะ
ค่ะ
เจ็ดกระทงก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าสรุปแล้วเนี่ยศาลจะตัดสินว่ายังไงในเดือนสิงหาคมนะ
ค่ะ
ช็อกหนักซ้ำเติมประเทศชาติไปกันอีกก็มีเหตุการณ์ยิงกันก็คือเอ่อพี่ไล่เรียงไทม์ไลน์อย่างนี้แล้วกันเนอะน้องขวัญณขณะนี้เนี่ยคุณกวินเนี่ยหรือผู้ต้องหาเนี่ยเขาได้ถูกคุมตัวเรียบร้อยแล้วตอนเที่ยงสิบห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่ออายุยังน้อยอยู่เลยอายุยี่สิบสามปีแต่ว่าเขามีปัญ่หาป่วยทางจิตเวชแล้วก็มีโรคส่วนตัวสูงนะครับแล้วก็เกิดจากความเครียด
ใช ค่ะ อืม
ทีนี้ไล่เรียงไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้สรุปง่ายๆ เราไล่เรียงเหตุการณ์อย่างนี้หลังจากที่เขาเนี่ยทำเบียร์แตกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อืม ค่ะ
เขาเนี่ยก็
มีปากเสียงกันอืม
โมโหแหละทะเลาะกันแล้วก็ยิงพนักงานเซเว่นเสียชีวิตหลังจากนั้นก็ขับรถไปที่อีกที่หนึ่งแล้วก็ไปเห็นเป็นเขียนป้ายว่าศูนย์บำบัดพักยาเสพติด
ใช่ค่ะ อืม
เขาแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราเอาไปทำโรงพยาบาลสนามเขาก็ไม่รู้
ใช่ในตอนนี้ ในตอนนี้เป็นโรงพยโรงพยาบาลสนามของพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโรงพยาบาลสนามเขาก็คิดว่าเป็นที่เก็บคนที่ติดยาเสพติดไว้
ค่ะ
เขาก็ด้วยความว่ามีปมกับคนที่ติดยาเสพติดมาก่อนเขาก็เลยเข้าไปแล้วก็ยิงนะครับ
อืม
ชายหนึ่งท่านที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยเป็นผู้ป่วยโควิด
ใช่
สิบเก้า ด้วยเสียชีวิตอีก
ค่ะ
จากนั้นก็เลยขับรถเนี่ยหนีไปที่ไหนฮะจังหวัด
เอ่อ จังหวัดระนองค่ะที่ไปรวบตัวได้นะคะ
หนีไปที่ระนอง โดยขับรถไป
ใช่ค่ะ เป็นรถกระบะสี่ประตู อีซูซูสีขาว
จากนั้นเนี่ยตำรวจก็ล้อม
ค่ะ
แล้วเขาก็มอบตัวในเวลาเที่ยงสิบห้า
อืม
โอ้ย
ก็จากการสัมภาษณ์คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ของผู้ก่อเหตุก่อเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ่อลูกเนี่ยมีอาการเครียดแล้วก็เพิ่งปลดประจำการจากทหารเกณฑ์มา
ครับ ก็ยังไงก็ต้องเสียเอ่อขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด
อืม
ต้องบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีทำอะไรได้ก็ต้องทำส่วนสาวคนนี้ครับแตงโมนิดาเนี่ยเปิดท้ายขายของมือสองกับแฟน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าโชว์ความหวานเบาๆด้วยนะ ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาแฟนหนุ่มของสาวแตงโมเนี่ยชัดขึ้น
หล่อไหมหล่อไหม
ก็มีหนวดมีเครา
สไตล์สไตล์แตงโม
<laughs> ใช่ ค่ะ ก็ได้เปิดท้ายขายของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่หน้าตลาดนัดนะคะเดอะสตรีทรัชดาใช่ค่ะ
อืม ตรงเดอะสตรีท
แตงโมนะคะก็ได้โพสต์รูปผ่านทาง อินสตาแกรม ของตัวเองเนาะว่า
ครับ
ขายถึงวันศุกร์พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นนะคะ ใครอยากได้สำรวจเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนี่ยของโมเองหมดเลย
อืม
เนาะแล้วก็แวะมาหากันได้เลยที่เดอะสตรีทรัชดาราคามีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยพรุ่งนี้นะคะคัดของมาให้เลือกใหม่ๆอีกห้ามพลาดนะคะ
อืม
ขอบคุณคุณหนวดที่เป็นธุระให้ด้วย แล้วก็ช่วยขายด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ
ก็ยังไงถ้าใครสนใจอยากจะไปอุดหนุนน้องแตงโมไปได้ที่เดอะสตรีทรัชดาวันนี้ก็ไปได้ถึงวันศุกร์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค ตอนนี้สิ่งที่ต้องเร่งที่สุดตามที่ท่านนายกบอกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้มีแผนที่จะเปิดประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่แน่ๆแล้วเนี่ยทางภูเก็ตเนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้ว
อืม
เนาะว่าเพราะเขาได้คนของเขาเนี่ยได้รับวัคซีนเนี่ยเยอะแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนายกเขาก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าถ้าภูเก็ตเนี่ยเปิดได้แต่มันจะมีเงื่อนไขประมาณ ห้าหก ข้อ
ค่ะ
ก็คือการกระจายตัวของโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าเกินกว่าติดเพิ่มขึ้นเกินกว่า เก้าสิบ คนต่อสัปดาห์เขาจะยกเลิกแผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าไปเจอคลัสเตอร์ใหม่ๆที่ระบาดท่วมๆแล้วหาต้นตอไม่เจอเขาก็จะยกเลิกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูครับว่าภายในสิ้นปี หกสี่ หนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยจะจะได้ไหมเหลือเวลาอีกสองร้อยสิบวันปัจจุบันเนี่ยฉีดได้อยู่สาม
สามล้านเก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าโดสค่ะ
ซึ่งแผนการจัดหาวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยซีโนแวคเนี่ยซีโนแวคเนี่ยหกล้านโดสแอสตราเซเนกาหกสิบเอ็ดล้านโดสกำลังเจรจาอยู่ก็คือตัวไฟเซอร์และก็ตัวจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยยี่สิบห้าล้านโดสแล้วก็ซีโนแวคเนี่ยเพิ่มอีกแปดล้านโดส
ค่ะ อืม
รวมเป้าหมายในหกล้านโดสของเอ่อมิถุนาเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์ที่สองเนี่ยเราฉีดไป เอ่อ
สามจุดห้าสี่ศูนย์ ล้านโดสแล้ว
ครับสัปดาห์ที่สามเนี่ย แปดจุดสี่ แสนโดสเนาะแล้วก็สัปดาห์ที่สี่เนี่ยอยู่อีก
ใช่ค่ะ
สองจุดห้าแปด ล้านโดส
อืม
ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะฉีดทันไหมคือ
แล้ว
เฉลี่ยต่อวันอ่ะต้องประมาณ สี่แสน โดส
ใช่ค่ะ เราก็ต้องมาดูอีกว่าสถานการณ์ในแต่ละวันเราเนี่ย ยอดผู้ป่วยจะเพิ่มมากขึ้นไหม
ตอนนี้บอกเลยว่าวิกฤตแล้วประเทศ
อืม
เพราะอะไรพี่อ่านข่าวเนี่ยทุกวัน
ค่ะ
อัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อทุกวันสรุปว่าอะไรรู้ไหมสรุปว่าผู้ติดเชื้อเนี่ย สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน บางวันมันกระโดดไป ห้าพัน
ในวันที่เราอัดอยู่วันนี้คือ สี่พัน กว่าเลยพี่นัท
แปลว่าอะไรแปลว่า คนหายป่วยอ่ะ มันมีน้อยกว่าคนที่หาที่จะต้องเข้าไป
ใช่ค่ะ
Facility ของคนที่ เข้าไปรักษาเจ็บป่วยหนักก็เยอะ
อืม
ตอนนี้คุณหมอเขาก็ออกมาบอกแล้วว่ามันลุกลามไปยังครอบครัวมีเด็กๆติดเชื้อมีผู้สูงอายุติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
จริงๆสิ่งที่น่าระวังที่สุดคือผู้ป่วยติดเตียงเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ
มีโรงพยาบาลเอ่อผู้เอ่อที่ nursery
อืม
nursery care
ใช่ค่ะของผู้สูงอายุค่ะ
ที่เขาดูแลผู้สูงอายุอ่ะเออบางทีเขาไปติดกันในนั้นน่ะ
ใช่
เสียชีวิตกันตรงนั้นเลยก็มี
แล้วตอนนี้เรื่องเตียงก็เริ่มไม่พอแล้ว
สำคัญมาก จริงๆเนี่ยคนก็ออกมาเสนอว่าให้ล็อกดาวน์กรุงเทพก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้
อืม ลองดูสักอาทิตย์หนึ่ง ก็ต้องรอดู
แต่ว่าถ้าสมมติล็อกดาวน์เจ็ดวันเนี่ยมันจะมีผลอีกเจ็ดวันข้างหน้าแปลว่าล็อกวันนี้ตัวเลขจะเห็นจริงๆว่าจะลดเนี่ยคืออีกเจ็ดวันถัดไป
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะกระทบหลากหลายเลย ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เพิ่งกลับมาเปิดร้านค้าแบบเต็มระบบด้วย อืม
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตุ้ย
ครับ
มือกีตาร์วงเพกาวค่ะพี่นัท
ครับผม
เพราะว่าได้จากไปอย่างกระทันหันเลยนะคะจากอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
อืม
รถคือคุณตุ้ยเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปชนรถกระป๋อ
ครับ
อืม แล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
คือมันมีรถที่ตามมามาทับเขาอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เขาก็มองกันว่า เอ่อ ทางคุณติ๊กแล้วก็คุณตุลเนี่ยเพกาวเนี่ยประกาศตามหาคลิปค่ะ เพราะว่ากังวลว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ก็คือ
อืม
เขาว่าขับรถมาเลนซ้ายเลยนะแต่รถกระปอเนี่ยอะถ้าพูดตามจริงคืองานเหมือนตอนเช้ากระปอเขาก็รับส่งคน
ค่ะ จอดค่ะ
เขาก็จอด
อืม
แต่ว่ามันจะมีพี่ก็ไม่รู้นะจากที่คลิปน่ะมันก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบไหลทางจะจะจะพาลอยอ่ะอารมณ์นั้นอ่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาก็จะไปรับส่งคนตรงนั้นมันเช้าอ่ะน้องขวัญนึกออกภาพออกไหม
ใช่ค่ะ แต่ด้านของโชเฟอร์รถกระป๋อเองเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะพี่นัทเขาก็รอมอบตัวกับตำรวจเลย แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยพนักงานก็สอบสวนเขาเชิญตัวนายสำราญนะคะ ไปสอบสวนที่โรงพัก แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงแหละ แล้วก็เดี๋ยวก็ดูกันว่าจะดำเนินข้อหาตามกฎหมายต่อไปยังไง
เนาะ
เนาะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปค่ะพี่นัท
ครับ
ในรายการ The Ghost Secret ที่เคย on air ไปนะคะ ที่มีพี่ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ มีพี่ส้มเช้งสามช่ารวมไปถึงอาจารย์โอเล่นะคะ ยานสัมผัสเนี่ย เมื่อช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาต้นปีค่ะ
เขาว่าไง
เขาก็บอกว่าทางคุณตุ้ยเองเนี่ยมือกีตาร์เขาก็ไปร่วมรายการนี้ด้วย
อ๋อ
ซึ่งเขาเดินทางกันไปที่สำนักสงฆ์นะคะ เขายาโนะย่าโนะค่ะ ในวันพระจันทร์สีเลือดเลย ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ไปพร้อมกับแฟนสาวแหละ
อืม
แล้วก็เดินทางไปร่วมรายการนี้
ครับ
แล้วก็ในรายการนะคะ มีช่วงหนึ่งก็ได้มีการทำนายพร้อมเผยเรื่องที่น่าสะพรึงนะพี่นัทบอกว่ามือกีตาร์คนดังกล่าวเนี่ยก็คือคุณตุ้ยเนี่ยนะ จะอยู่ได้เพียงแค่ เก้าสิบ วัน
แล้วถึงไหมกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภาอุ้ย
อืม อืม
ตายแล้วน่ากลัวอยู่นะ
ใช่ ก็ขนลุกนะ
เป็นความเชื่อแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณแต่ว่าเราต้องดำรงตนด้วยความไม่ประมาทแล้วก็เราเนี่ยไม่ประมาทคนอื่นก็ต้องระวังว่าเพราะคนอื่นบางทีเขาประมาทใส่เรา
อืม ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียเนาะ
ค่ะ
น้องดิวอริสราก็คือมีดราม่าจุดพลุจุดพลุแล้วเสียงดังหมงหมาอะไรก็ตกใจ
ค่ะ ที่จังหวัดอยุธยา
อ่าแฟนหนุ่มเซบาสเตียน
เซอร์ไพรส์วันเกิดอืม
มันก็มันก็มีปัญหาแหละว่าเอ้ยขออนุญาตไหมหรือไม่ขออนุญาตอะไรข้ามเรื่องนั้นไปก็สรุปแล้วก็คือรีสอร์ทเองหรืออะไรเองก็จุดไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนก็ตกอกตกใจไปแล้วน้องดิวเองเขาก็เอาถุงยางชีพเนี่ยเอาของใช้เนี่ยไปแจกจ่ายให้คนเป็นการขอโทษ
อืม ไปด้วยตัวเองเลย
น้องเออน้องหมงน้องหมานี่เขาก็เอาไปส่งนะเอาไปให้นะน้องหมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็โพสต์ในอินสตาแกรมว่าไงฮะน้องขวัญ
หลังจากที่เรานะคะเป็นเด็กก็ขอโทษผู้ใหญ่ เราได้รับการให้อภัย สิ่งที่ตามมาจากการอภัยคือทางพี่ติ๊กก็คือเจ้าของน้องหมานะคะ ก็มีการชวนไปทำบุญหล่อพระกัน เราได้ร่วมบุญกันโดยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน เรามีการประสานคุยกันตลอดเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงโควิดนี้ ดิวได้เห็นภาพถ่ายอัปเดตการช่วยกันขนของด้วยพลังของพี่น้องชาวบ้าน ตำบลเกาะเกิดอำเภอบางปะอินนะคะ คือมันดีมากและเป็นพลังให้ผู้ให้แบบดิวกลายเป็นผู้รับโดยไม่รู้ตัว รู้สึกดีค่ะที่ทุกคนดีใจที่ได้รับของเรา รู้สึกดีที่วันนี้ได้เป็นส่วนเล็กๆให้ชาวบ้านมีกำลังใจ จริงอยู่ค่ะ เหตุการณ์พลุเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้น และไม่ควรเกิด แต่ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดดิวก็คงไม่ได้มีประสบการณ์ที่ต้องแก้ปัญหา และประสบการณ์ดีๆแบบนี้ที่เห็นว่าจริงๆแล้วคนไทยเราเป็นคนที่จิตใจดีนะ
อืม ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจากดราม่าก็กลายเป็นงานบุญไปแล้ว
ค่ะ ใช่
นะเป็นงานบุญงานกุศลไปแล้วก็ยังไงก็ให้น้องดิวเอ่ออย่างน้อยเขามีประสบการณ์แล้วเรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องดิวเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านแล้วก็ดีใจที่อย่างน้อยเนี่ยจากคู่พิพาทกันก็เป็นเอ่อกัลยาณมิตรเป็นร่วมบุญกันนะครับ
ใช่เขา ค่ะ อนุทินตอบกับสรยุทธยืนยันวัคซีนโควิดโมเดอร์นาส่งได้ไตรมาสสี่ค่ะ
ไม่ช้า
อืม
คุณอนุทินเขาบอกไม่ช้าเรื่องราวเป็นอย่างนี้วัคซีนเนี่ยมันมีหลายแบบวัคซีนตัวเลือกวัคซีนทางเลือกและวัคซีนที่รัฐจัดหา
อืม ค่ะ ใช่
นะครับเอ่อทางรัฐเองเนี่ยรัฐเองเนี่ยในวัคซีนที่เป็นวัคซีนทางเลือกเนี่ยคือพวกอะไรบ้างโมเดอร์นานะ
โมเดอร์นา ค่ะ
เอ่อวัคซีนเนี้ยต้องไม่ซ้ำซ้อนกับ
อืม
กับเอ่อวัคซีนที่รัฐจัดหา
ทางรัฐ ค่ะ
วัคซีนที่รัฐจัดหาเช่น
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์จอร์นสันแอนด์จอร์นสันซีโนแวคเนาะแล้วก็ที่รอขึ้นทะเบียนเนี่ยสปุตนิกวีเขาอาจจะเจรจามาให้เป็นวัคซีนของรัฐ
จอห์นสันแอนด์ ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ทางคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาถามว่าทำไมมันมีอัปเดตเลย
ใช่
แค่นั้นเอง
อืม
ว่าองค์การเภสัชเนี่ยช้าหรือเปล่า
อืม ทำอะไรอยู่
เนาะ อ่าซึ่งวันนี้เขาเปิดเผยไทม์ไลน์แล้วว่าองค์การเภสัชจะทำสัญญากับบริษัทตัวแทนที่เป็นผู้จำหน่ายวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยในเดือนสิงหาคม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยการส่งมอบเนี่ยจะส่งมอบใน quarter ที่สี่
ไตรมาสที่สี่
อ่าซึ่งประกอบไปด้วยเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาและมกราแปลว่าจริงๆ
ค่ะ
quarter ที่สามเอ้ย quarter ที่สี่เนี่ยคือสิ้นปีคือสามเดือนสุดท้ายแต่ว่าเขาบอกว่ามันยาวไปถึงมกรา
ค่ะ ค่ะ มกรา
เขาจะสั่งทั้งหมดห้าล้านโดสโมเดอร์นาเนี่ยแต่ว่าจะทยอยส่งมา
อืม
อันนี้ไม่รู้แล้วจะทยอยมายังไง
ว่าจะมาเดือนไหนค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องรอความชัดเจนหลังจากที่เซ็นสัญญาเดี๋ยวเดือนสิงหามาถามอีกทีนึงว่า ตกลงว่าไทม์ไลน์ในการส่งมอบวัคซีนโมเดอร์นาหรือวัคซีนทางเลือกของประชาชนที่มีสิทธิ์จะฉีดเนี่ยในช่วงสิ้นปีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างครับพี่จินการเมืองช่วงนี้เข้าสภานี่ล่าสุด
ใช่
ใช่ค่ะก็ต้อง
วาระอะไรบ้างครับพี่
ก็ต้องเป็นเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญการแก้ไข
ครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นที่เอ่อมันเป็นประจวบเหมาะพอดีว่ามันเป็นประเด็นที่ทางมวลชนเนี่ยก็เคลื่อนไหวจับตาอยู่ใช่
อืม ครับ
อืม
ไหมคะแล้วก็ในส่วนสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็มุ่งไปที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่แหละค่ะเพราะว่ามองว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยตอนเย็นเนี่ยนะคะวันที่เราบันทึกเทปการกันเนี่ยนะคะก็คือ
อืม ครับ
จะโหวตกันนะคะซึ่งมีสิบสามร่างก็จะโหวตเป็นรายมาตราเลยก็จะ
โหวตอ่า
โหวตกันไปทีละฉบับเลยซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่มาตราที่ถกเถียงกันมากๆก็คือในเรื่องของมาตราหนึ่ง หนึ่งสี่สี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่ให้ตัดบทลงโทษสสสวและก็กรรมาธิการที่แทรกแซงการแปรยติงบประมาณแล้วก็การแก้ไขมาตราหนึ่งแปดห้านะคะเรื่องการยกเลิกการห้ามสสสวเข้าไปแทรกแซงก้าวก่ายการทำงานของข้าราชการแล้วก็ยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองให้อำนาจสวเนี่ยมาเลือกนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้นะคะก็ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันแล้วก็คือทำให้
ค่ะ อืม
ยืดเยื้อมาในการประชุมสภาแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าการจับตากันในเรื่องของการที่ไปแก้ไขในเรื่องของ
อืม
บัตรเลือกตั้ง
ค่ะ
นะคะ สองใบที่ก็มีการมองว่าเป็นการวาง
วางหมาก
วางหมากนะคะเพื่อที่ให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยกลับมามีเสียงข้างมากนะคะ หรือเป็นพรรคเดียวด้วยซ้ำไปในการที่จะบริหารประเทศในการ
อืม จัดตั้งรัฐบาล
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายๆฝ่ายนะมองดูว่า
ครับ
จะทำให้ มีผลกระทบกับพรรคการเมืองขนาดเล็กนะคะรวมทั้งพรรคการเมืองขนาดกลางก็จะมีไซส์เล็กลงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรค
อืม ค่ะ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนะคะ
ประชาธิปัตย์
ใช่ค่ะแล้วก็ คนฝั่งที่แต่พลังประชารัฐเนี่ยถึงแม้จะมองว่าการแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งก็เป็นพรรคใหญ่เหมือนกันเนี่ยจะได้ด้วยแต่เขาก็มองว่าเขาสู้ได้ใน
อืม
อืม
การวางกำลังต่างๆซึ่งจะสังเกตเห็นว่าการจัดตั้งปรับปรุงสร้างใหม่ของพลังประชารัฐเนี่ยก็ให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย
เป็น spearhead เป็นหัวหอกในการ
ใช่ค่ะเข้ามาเป็นเลขาธิการพรรค
จัดการการเลือกตั้งซึ่งจริงๆเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่ายังไงเนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยตัวเต็งอยู่แล้ว
ก็ต้องมา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผลงานของคุณธรรมนัสคืออะไรรู้ไหม
อือฮึ
ค่ะ
ผลงานของคุณธรรมนัสคือเขาไปเป็น spearhead หรือหัวหอกในการเลือกตั้งซ่อมไม่เคยแพ้เลยทั้งที่ไปเลือกในดงของประชาธิปัตย์ด้วยเป็นเมืองหลวงของประชาธิปัตย์ล้มประชาธิปัตย์มาแล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของเรื่องของ connection ของคุณพลร้อยเอกธรรมนัสซึ่งก็มีในเรื่องของการที่จะมองในเรื่องของการจัดการรัฐบาลในครั้งหน้าด้วยซึ่งก็จะประสานกับพรรคการเมืองต่างๆนะก็แม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยเองซึ่งไม่ได้หมายความว่า
เพื่อไทยจะมารวมกันอ่า
จะออกมา จะไม่ได้หมายความว่าจะมาทางพรรค
ครับ
อืม
อาจจะมีบางกลุ่ม
บางส่วนอ่าบางส่วน
บางกลุ่มที่จะถูกดึงมานะคะแล้วก็ทีนี้ทีนี้ก็คืออย่างที่คุยกันก่อนเข้ารายการก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพรรคการเมืองขนาดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
จะต้องคิดหนักนะคะว่าในการที่จะ ต่อสู้ทางการเมืองต่อไปเนี่ยจะยังดำรงอยู่หรือว่าจะไปรวมกับ
อืม
พรรคใหญ่
ไปต่อหรือพอแค่นี้
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
เพราะว่าอะไร
มันจะยากขึ้น
มันจะกลับไปอยู่แถวแถวเอ่อรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ถ้าเรานึกภาพไม่ออกในสภามันจะเหลือแค่ประมาณสองพรรค
ค่ะ พรรคใช่ค่ะ
อืม
ประชาสมัยก่อนคือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะอะไร เราต้องเข้าใจว่าการเลือกตั้งบัตรสองใบมันเป็นยังไงมันมันถึงจะทำให้พรรคเล็กสูญพันธุ์เอาเราใช้คำนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
และพรรคไซส์กลางบางพรรคจะถูกเป็นพรรคเล็กหรือไม่ก็สูญพันธุ์ไปเลยก็มีเพราะอะไร
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเวลาบัตรเลือกตั้งมีสองใบใบหนึ่งเลือกเขต
ค่ะ ค่ะ
ใบหนึ่งเลือกพรรคแปลว่าใบแรกที่เลือกสสเขตเนี่ยเขาจะต้องไปเลือกคนที่ทำงานให้เขาก่อน
ค่ะ
อืม
เขาก็จะต้องไปดูแล้วซึ่งเขาก็จะเลือกพรรคใหญ่ก่อน
ใช่
เราต้องอันไอไอบัตรปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย branding ต้องแข็งแรง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พรรคการเมืองเนี่ย branding หรือภาพลักษณ์ต้องแข็งแรงแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณไม่ดังพออ่ะ
อืม
อือฮึ
คุณไม่ดังพอเขาไม่กาคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะใน choice ของเขาอ่ะมีไม่เกินสามพรรค
อืม
แน่นอนณปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่เลือกเพื่อไทยก็เลือกพลังประชารัฐ
ค่ะ
มีแค่นี้เพราะอะไรพลังประชารัฐเนี่ยเขา
อืม
stereotype ใกล้กันกับประชาธิปัตย์
อืม
เพราะฉะนั้น ชาวบ้าน เอ่อต่างๆเนี่ยตามต่างจังหวัดเขาได้อานิสงส์จากโครงการประชานิยมบางส่วน
ค่ะ ใช่ค่ะ
จิมช็อปใช้คนละครึ่ง
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าประชารัฐ
ค่ะ เราชนะ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าบัตรพลังประชารัฐเออ
ค่ะ
ค่ะ
บัตรประชารัฐเออบัตรเราเรียกบัตรคนจนนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะง่ายๆกี่สิบล้านใบล่ะ
ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยคือฐานของเขาเลยซึ่งเขาก็มองว่าเขาสู้ได้กับเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ทางพลังประชารัฐเองเขาก็จะหนุนหนุนเลย หนุนเรื่องของการบัตรเลือกตั้งสองใบเพราะวันนี้เขากลายเป็นพรรคใหญ่เรียบร้อยแล้วแล้วแบรนด์ที่เขาแข็งแรง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือพูดง่ายๆเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะปัจจุบันค่ะก็คือใครได้เขตเยอะจะมาตัดสสบัญชีรายชื่อให้หดลง
ครับ ใช่
อืม
แต่อันเนี้ยเนี่ยจะเป็น
เขตด้วยบัญชีรายชื่อด้วยก็กันจะกระหึ่มเลย
บัญชีรายชื่อด้วย ค่ะ
ทีนี้อย่างที่พี่จินบอกเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ยังไงล่ะมันพรรคพรรคไหนกรี๊ดก่อนพรรคไหนกรี๊ด
อืม ต้องคิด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 แต่เออก็มีในส่วนของที่ที่บอกว่าเป้าหมายจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าพรรคเล็กอาจจะมีปัญหาถูกไหมคะแล้วก็ในส่วนของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็ขบเหลี่ยมกับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตลอด
อืม
ทีนี้ตรงนี้ก็น่าสนใจด้วยเพราะว่าเขาก็มองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้เนี่ยนะคะอาจจะทำให้ก้าวไกลเองก็อาจจะกลายเป็นพรรคต่ำสิบ
อืม
ลงไปด้วย
ซึ่งจริงๆเนี่ยก้าวไกลเองก็อยู่ในภาวะวิกฤต
อืม
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้ามาวิเคราะห์ก้าวไกลเองเนี่ยวันนี้วันที่ก้าวไกลไม่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้า
ค่ะ
ค่ะ
พรรคหรือเป็น spearhead ไม่มีคุณปิยบุตรไม่มีคุณช่อพนิกาวานิชที่สามารถออกมาพูด
อืม ค่ะ
เป็นในตัวแทนของสสแล้วก็แคนดิเดตนายกได้ทีนี้บทบาทหนักๆเลยก็ตกไปที่คุณทิมพิธา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆคุณทิมเองก็ไม่ได้ branding แข็งเท่าคุณธนาธรอันนี้พูดตรงๆอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆในเชิงการเมืองคุณธนาธรแข็งแรงกว่า
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่บัตรเลือกตั้งเป็นสองใบเขาก็เสียเปรียบ
อืม
ค่ะ
อ่ะเราต้องมาติดตามเนาะ
ค่ะก็ลุ้นกันนะ
ค่ะ
ครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
คะโหวตเย็นวันนี้ด้วย ค่ะ
หลังจากแก้รัฐธรรมนูญเนาะมันจะมีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เดือนนี้
ค่ะ
เป็นเดือนครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครองประชาธิปไตย
ค่ะ วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่ใช่ค่ะมิถุนายน
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
ค่ะก็คือเปลี่ยนจากระบอบระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
สิทธิราช
ครับ
นะคะมาเป็นประชาธิปไตยก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นแบบเอ่อเหมือนกับว่าทุกปีแหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่มันมันครบรอบอันนี้เนี่ยก็จะมีการ
ก็จะมีการเคลื่อนไหวทาง
ค่ะ
เคลื่อนไหวทางการเมืองอะนะคะซึ่งแต่ว่าตรงนี้ก็พิเศษหน่อยในเรื่องของสถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เรียกว่าเผชิญศึกรอบด้านเลยทั้งศึกโควิดทั้งอะไร
การเมือง ครับ ครับ
อืม
ต่างๆเศรษฐกิจปัญหาอะไรต่างๆที่ในส่วนของม็อบเนี่ย
ค่ะ
เมื่อมัน
ก็ม็อบม็อบม็อบมาช่วยไงมาช่วยมาช่วยสร้างปัญหาให้
มัน มาช็อก มามา
ให้ท่าน
<laughs> เพิ่มอีกหนึ่ง
เอ่อให้ทาง
ก็
ค่ะ
นายก thinking หน่อย
ก็มา
thinking อืม
ค่ะก็มาสามกลุ่มเลยนะคะเรียกว่ารวมกันเลยนะคะเอ่อเขาเรียกว่ามีทั้งกลุ่มราษฎรที่เคลื่อนไหวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะซึ่งก็นำโดยคุณเพนกวินน่ะแหละค่ะ
อืม
พาริชชิวรักษ์แล้วก็คุณอานนท์นำพานะคะซึ่งสองคนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการ
ไม่แต่เขา โอ้
ประกันตัวชั่วคราว
แล้วศาลเขาห้ามออกมาทำอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
อ๋ออันนี้เขาเขาออกมาในเรื่องของที่เขาเขาโดนเข้าไปเนี่ยในเรื่องของเอ่อมาตราหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
อ๋อก็แสดงว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการหนึ่งหนึ่งสองก็ยังได้อยู่
ก็ต้องก็ต้องดูตอนนี้จะมีใครไปไอ้นี่ไหมเพราะว่าจริงๆก็คือ
ไปแจ้งเพิ่มเหมือนกันหรอ
หัวข้อที่เขาไปยื่นที่รัฐสภาเนี่ยก็เรื่องของการดันเพดานอะไรต่างๆก็ต้องดูว่ามันมีเนื้อหาอะไรไหมนะคะซึ่งก็ตรงนี้ก็มีในเรื่องของการวีโวเรื่องอะไรก็เข้ามาร่วมด้วยเหมือนกันใน
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าเอ่อยังขัดคำสั่งศาลหรือเปล่า
กลุ่มของราษฎร ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของการประกันตัวออกมาอยู่
ใช่ค่ะ
ชั่วคราวค่ะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มประชาชนคนไทยของคุณนิติธรน้ำเหลือนะคะหรือว่าทนายนกเขา
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็มาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะน่าสนใจก็คือในส่วนของ
อืม ของคุณจตุพรใช่ไหม
อ่าเป็นม็อบมืออาชีพที่แบบว่าก็มาแต่ก่อนหน้านี้ก็คือว่า
อืม
drop ไป down ไปเพราะว่าอ้างอ้างว่าติดเอ่อในสถานการณ์ไม่เหมาะสมซึ่งโควิดแต่ตอนนี้ก็ เอ่อก็
ตอนนี้ก็โควิดนะ
ตอนนี้ก็โควิดแต่ว่าคือเรียกว่ามันเป็นจังหวะแล้วกัน
ค่ะ
แต่อาจจะ celebrate celebrate พอดีช่วงนี้
เป็นจังหวะแล้วกัน ค่ะเป็นช่วงช่วงที่แบบเป็นเป็นเงื่อนไขของวันของวัน
ก็เลยมาสามกลุ่ม
ค่ะ
วันมาสามกลุ่มซึ่งตรง
เดิมเนี่ยเดิมเนี่ยทางคุณจตุพรเนี่ยเขาไปยื่นตามพรรคร่วม
อืม ค่ะ
อืม
อืม
เขาเดินสายตามพรรคร่วมที่มีคลิปออกมากับกับพี่อี้อ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
จะให้ให้ให้ถอนตัว
อ่าให้ถอนตัวจากพรรคร่วม
อ่าค่ะ ค่ะก็เคลื่อนไหวมาตลอดตรงนี้ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้มีม็อบไง
อืม
อืม
วันเนี้ยที่เราอัดรายการกันอยู่วันที่ยี่สิบสี่
ใช่
ค่ะ
มิถุนายน
ค่ะ
ค่ะก็มาเป็นกลุ่ม
นะครับก็มีม็อบ สามทั้งหมดสามกลุ่ม
ค่ะ
อืม
ทีนี้อาจจะต้องดูเนาะคือผมว่าคนอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอกเพราะเนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย
ที่เพิ่มมากขึ้น
ณวันนี้ที่อ่านเนี่ย สี่พัน กว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อวาน ห้าพัน
อืม
ตัวเลขเนี่ย สี่ห้าพัน มาหลายวันแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่เคยต่ำกว่า สองพัน แล้วนะตอนนี้
ใช่ค่ะไม่
คือคือถ้าพูดอ่านข่าวทุกวันเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่เคยต่ำกว่าสองพัน
ไม่ไม่ลงเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะกรุงเทพไอ้จุดที่ชุมนุมก็คือกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์ใจกลางการระบาด
อืม
ทีนี้เนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่
อืม
ทางกทมเนี่ยกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาออกเงื่อนไขมาถ้าชุมนุมเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องแจ้งขออนุญาตทีนี้ต้องไปดูแล้วว่าเขาแจ้งเขาขออนุญาตไหม
ค่ะ
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีคดีความมีอะไรอีก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าเรื่องของ social distancing นะคะในการที่ชุมนุมจัดจัดระบบกันยังไง
อืม
นี่ง่ายๆนะเราอัดรายการเนี่ยก่อนหน้านี้เขาบอกให้ถอดแมสได้
ค่ะเรายังไม่กล้า
อืม
แต่ต้องมีกั้นมีอะไร
ถอด <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องห่างสองเมตรถึงจะถอดแมสได้
อืม
วันวันนี้ที่เราอัดมีคำสั่งอีกมันห้ามถอดแล้ว
ค่ะ
ต้องใส่แมสจัดรายการไป
ใช่เพราะตัวเลขมันไม่ได้ลดมันเพิ่มขึ้น
อย่างที่บอกครับว่าสถานการณ์มันอยู่ในภาวะไม่ปกติการ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงออกทางการเมืองก็ต้องปรับตัว
อืม
อืม
อาจจะต้องไปแสดงอย่างอื่นนะเพราะว่าเอาคนมารวมตัวกันเรารับผิดชอบไม่ไหว
ค่ะแต่จริงๆก็มีมีมีในเรื่องของออนไลน์ก็มีค่ะในเรื่องของวันนี้เขาก็มีในอ่าใช่ใช่ใช่หมาย
ดี ทาง ดีอี เขาก็บอกไงดีอีเขาก็
อืม
ถึงว่าเขาก็มีการเอ่อหมายถึงว่าก็ก็ในกลุ่มที่เคลื่อนไหวอะนะคะเขาก็มีทั้งออฟไลน์ก็คือออกมาชุมนุมแล้วก็มี
บอก ครับ
ค่ะ
ทั้งออนไลน์ด้วยนะคะก็คงจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็คงเองก็คงตระหนักเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแกนนำอย่างเช่นคุณลุงปนัสยาก็
ติดโควิดค่ะ
ติดเชื้อไปอันนี้เพราะฉะนั้นเขาคงเขาก็คงจะต้องระวังว่าจะไม่ให้เป็นไม่ไม่ให้เกิดเพราะว่าถ้าเกิดคลัสเตอร์ใหม่
ไม่เกิดคลัสเตอร์เนาะถ้าเกิด
อืม
ค่ะในกลุ่มกลุ่ม
คลัสเตอร์ในในใน
ค่ะอาจ
ใน
ในม็อบ
จะ
ในม็อบมัน
อาจจะกลายอาจจะ
ค่ะ
แย่
อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นคือเขาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะคิดว่าเขาน่าจะ
อืม
ตระหนักในเรื่องนี้พอสมควร
ครับ
ค่ะ
น้องขวัญพี่จินเดินออกไปเนี่ยร้านค้าปิดเยอะไหมตอนนี้
ค่ะ เยอะมากค่ะพี่นัท
ว่า
วงการกลางคืนเนี่ยเออเขาตั้งสมาคมออกไปร้องเรียนกันยื่นจดหมาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่คุยนะ นู่น ปีหน้า
อืม ปีหน้าเลย
ในความรู้สึกพี่นะ
ค่ะ
หมายถึงว่ากลับจะจะกลับมาได้ใช่ไหมคะ
พี่ พี่สถานบันเทิงเนี่ย
ปิดก่อนเปิดที่หลัง
อยู่แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองก็เราเห็นใจนะแต่เราต้องพูดในความเป็นจริงว่าติดวันนี้วันละสี่พันห้าพันสี่พันห้าพันเอาเอาโรงพยาบาลก่อนเตียงเต็มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เตียงเต็ม
วิกฤตแล้วตอนนี้
หมอเพื่อนที่เป็นหมอ เป็นหมอจิตเวชวันนี้ต้องมาเวรดูคนไข้โควิดแล้ว
ค่ะ
แล้วเตียงก็เต็มแล้วตอนนี้โรงพยาบาลสนามอะไรก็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 ทุกที่แทบจะเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดก็โรงพยาบาลรามานะคะบอกว่าฉุกเฉินเนี่ยก็มีปัญหาแล้วก็เตียงเต็มเหมือนกันค่ะ
อืม
คือตอนนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับทุกท่านท่านผู้ชมว่า เราไม่ได้มีโรคโควิดในประเทศไทยโรคเดียวเบาหวานหัวใจความดันหลอดเลือดรถชนรถคว่ำทุกคนต้องใช้ฟ
โลกเดียวค่ะ ใช่ค่ะ
a ซิลิตี้ในในโรงพยาบาลทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มันถูกกินไปในโควิดหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็สายพันธุ์อะไรมั่วซั่วไปหมดดูก็ลำบากตอนนี้เอ่อเชื้ออินเดียเนี่ยระบาดเยอะแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูลำบากด้วยเพราะอะไร ดมกลิ่นยังหอมอยู่
ค่ะ
อืม
รับรสยังได้